นะในช่วงที่จัดงานปฏิบัติธรรมบวชเณรภาคฤดูร้อน
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ FC ท่านนะครับผม
นะวันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษที่คณะนักปั่น
วันนี้ก็มา ร่วม
ที่มา
น้องพอใจกับน้องลุงฟ้ามาร่วม
สัมผัสสถานที่และบรรยากาศก็เป็น
ทำบุญตักบาตรหลังช้างบนหลังช้างนะครับผม
บ้านนอกบ้านนอกโยม อุ่นไอคายของธรรมชาตินะ
วันนี้มี
บ้านนอกนะก็
คณะ
อาจจะ
ปั่นจักรยานมาจากทั่วประเทศนะครับผมมา
การต้อนรับอาจจะไม่ทั่วถึง
ร่วมตักบาตรบนหลังช้างนะครับผม
อาจจะไม่ดีพอเหมือนในเมืองเนาะก็ขออภัยให้กันนะโยมเนาะ
มาเยอะแยะเลยครับผมในบรรดาทั้ง
ก็ทำไปตา มกำลังนะโยมทำไปตามกำลังที่ว่าทางคณะชุมชน
ช้างทั้ง ญาติโยมนะครับผมมา
ชาวบ้านทางวัด
ทำบุญตักบาตรกันนะครับผม
พอจะ
เป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับผมที่ตักบาตรบนหลังช้างนะครับผม
ทำได้ การต้อนรับ ขนมข้าวต้มก็
มา
ถ้าโยม
รวมขบวนกันแล้วนะครับ
ทานดูบางอันอาจจะเหมือนจะไม่สุก แต่สุกนะโยมโยมก็ใส่ข้าวก่ำนะมันก็เลยเหมือนกรุบๆบางอันนะแต่จริงๆแล้วข้าวต้มมันสุก นะแต่ว่าเวลาเราทาน
มารอ ร่วมขบวนนะครับผม
มันจะกรุบๆนะ
ช้างมาเยอะแยะเลยนะครับผม
มันจะแข็งๆนิดนึงแต่จริงๆแล้วสุกโยมนะเป็นข้าวกล้องข้าวก่ำนะ
มากมายหลายเชือกนะครับผม
ภาษาอีสานว่าอย่างไรข้าวก่ำเอาก็คงจะแค่นี้นะคุณครูเนาะ
กับการนมัสการพระเดชพระคุณท่านนะครับลำดับต่อไปขอได้เชิญประธานชมรมจักรยานโดยพิเศษได้ ถวายนะครับเกียรติบัตรแก่พระเดชพระคุณท่าน
มาแล้วในพลายแซมสันนะครับผม
ลุกขึ้นมาถวายท่านเลยครับลุกขึ้นง่ายๆนะครับ
สุดหล่อแห่ง บ้านพิมานนะครับ ขาเด่นของเรานะครับผม วันนี้จะมาโชว์สเต็ปให้กับพ่อแม่ FC แล้วก็ผู้ ใจบุญที่มาร่วมตักบาตรบนหลังช้างนะครับผมเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับ น้องอ้วนไป มาแล้วครับ มาหาพี่ๆกันนะครับผม นี่พังอะไรครับนี่ พังอุ้มบุญใช่ไหมครับผม พังอุ้มบุญมาก็มานะครับพี่ดาวมงคลนะครับพี่เลิศลักษณ์นะครับผม แล้วก็ พ่อพลายหนุ่มเสกนะครับพ่อพลายทองคำครับ พ่อพลายขวัญเมืองมากันทั่วหน้าเลยครับผม เจอ พี่พอใจเจอหนุ่มๆนะครับผม ทักทายกันครับทักทายกัน โอ้กระโปรง น้องอุ้มบุญนะ <laughs> จิตจัดเลยครับ ของเราเป็นแบบสวยหวานแหววนะครับผม เด็กๆทักทายกันนะครับผมที่พอใจทักทาย ผังอุ้มบุญนะครับ ทักทาย
สวัสดี 50 ท่านนะคะที่กำลังรับชมค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
อันนี้เป็นพ่อลูกกันนะครับผมทั้งช้างทั้งคนนะครับ หนุ่มเสกกับแซมสันนะครับ ตอนนี้ ก็รอไปก่อนครับ
ใจจะทำอะไรเอ่ยวันนี้ เต้นโชว์อีกไหม
พอใจดูอายเพื่อนนะครับ <laughs>
เพื่อนเยอะยังอายเลย
ครับเข้าไปหลบเหมือนกลัวอย่างมากเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวต้องรอ ถึงเวลาก่อนนะครับผม น้องลุงก็ไม่ได้กลัวอะไรครับผมตามภาษาครับ
เป็นดาราหนังแล้ว
ฮะ
รับเกียรติจากผู้ท่านไปมอบให้ช้าง นะครับถ่ายรูปที่ระลึกนะครับ เราได้คุยระบบเรียบร้อย นี่ครับ
เริ่มแล้วครับผมเริ่มตั้งขบวนแล้วครับ
คนใส่บาตรพร้อมนะครับ
หลวงพ่อเริ่ม
ท่าน นะครับช้างนะครับ
ขึ้นช้างแล้วนะครับผม
ผู้ ที่ร่วมลงช้าง
เริ่มต้นด้วยพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับผม ตามด้วยพลายแซมสันนะครับ
ใส่บาตรเยอะนะครับงานใส่แรงนะครับ ผมเชื่อว่าภาพนี้เป็นภาพที่ประทับใจมาก ผมเองก็เพิ่งจะมาทำนะฮะ ผมก็เพิ่งจะทำให้ครับถือว่าเป็นบุญกุศลร่วมกันนะครับ
ไหน
ภาพ
ตรงไหมตัว
แล้วจะมีภาพหลบช้าง ลง นะครับโชว์นะครับเข้า
มา
ลายของพวกเรานะครับ ข้างนอกตรงนั้นนะครับ ช้างเดินเลยครับ ช้างเดินได้เลยนะครับวันนี้ เราพร้อมรับรองทุกท่านได้ใส่บาตรทุกคนนะ ได้ใส่บาตรทุกคนมาแล้วนะครับไม่เสียเที่ยวนะครับ จับเราจับเรา หัวคนเราวิ่งมาทุกคนเลย จับเรารอเรือนะครับ เราก็จับเราผมก็จะวิ่งด้วยนะ ขอบคุณท่านผอมากครับผมต้องแรงออกเสื้อก่อนนะครับที่ยังไม่ได้ซักเลย ยังไม่ได้ซักเลยนะเสื้อเดียว
เริ่มตักบาตรแล้วนะครับผม ก็จะให้หลวงพ่อ
ต้องขอบคุณนะท่านนายก
นั่งบนหลังช้างแล้วก็เริ่ม
นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านที่
ตักบาตรนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับผม
บ้านม่วงนะ รวมทั้งผู้ใหญ่บ้านทุกที่นะครับ
เป็นระยะทางยาวเลยนะครับผม
โอเคนะครับ เรียนนะครับว่า เมื่อเราใส่บาตรเสร็จครบนะครับแต่ละอำเภอก็ให้ นำจักรยานเรานะครับวนกลับเพื่อที่จะไปปลูกต้นไม้ สำคัญก็คือท่านจะหาป้ายอำเภอท่านเจอไหม <laughs> ผมเล่นค้นหานะ ป้ายของท่านจะติดอยู่ที่รั้ว หรือปลูกอำเภออื่นนะครับ ผมจะว่าเรา ป้ายไม่ออกอ๋อ น้ำมันเป็นยังไง นะครับอย่าลืมนะครับตักบาตร แต่ละอำเภอ นะท่านจูงจักรยานย้อนกลับไปแล้วก็ไปหา ป้ายครับ เจอ นะณรงค์ศักดิ์ไมค์ภูไม่ดังนะ เดี๋ยวปัดเบรกย้อนหลัง นะ ไมค์ภูเสียงดังแล้วก็ เสียงหล่อด้วยงั้นไม่ผ่าน ลูกศิษย์นะครับแต่ลูกศิษย์เล่น โอเคครับรอสักครู่นะครับ ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับศักดิ์สิทธิ์มากเป็นบุญกุศลนะครับของพวกเราได้มาทำบุญร่วมกัน เราหัวใจเดียวกันครับนักปั่นเพื่อสุขภาพ เหมือนที่ผมบอกนะครับเพื่อนหลายคนถามว่าปั่นจักรยานแล้วได้อะไร อย่างเต็มที่นะครับมีสุขภาพแข็งแรง
วันนี้ช้างมาร่วมขบวนร่วมงานก็
นะครับ จิตใจที่เข้มแข็ง
20 กว่าเชือกนะครับผม
นะครับ ดูทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม
ยังไม่ได้ ชัดเจนว่าประมาณเท่าไหร่นะครับผม
นะครับ ที่มากนะครับ
มาร่วมขบวนได้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ
นี่เป็นจุดที่สอง พระอาจารย์กระซิบว่า ท่านใดอยากขี่ช้างนะ แต่ว่าอาจจะปั่นเลยไปที่หลังเพื่อนนะครับช้างด้านหลังจะมีบริการนะครับตื่นเต้นมากนะครับ
ขออนุญาตค่ะพี่นายคะ
ผม
เราสามารถให้ช้างเดินมาทาง ทางเลยได้ไหมเพราะว่าทางจุดนี้ก็มีแอลกอฮอล์ เพราะว่าทางนี้นี่ คือถ้าเดินมาแล้วช้างที่เดินตามหลังคือเขาไต่แล้วนะคะ